ว่าบุรีรัมย์นั้นมาแบบเผ็ดเด็ดร้อน โดยเฉพาะรูปแบบการเล่น 3-4-3 ครับ เล่นกับทีมจีนอย่างเซี่ยงไฮ้พอร์ตที่เป็นอันดับ 1 ของ Chinese Super League หรือว่าลีกจีนในฤดูกาล 2025 นะครับ โดยแข่ง 29 นัดเนี่ยชนะ 19 แพ้ไปแค่ 4 คะแนนเท่านั้น พอมาเจอกับทีมแชมป์ไทยเราเรียกได้ว่าความเด็ดขาดต่างกันแบบชัดเจนจริงๆนะครับบุรีรัมย์มีโอกาสคือได้ทำประตูเลย ส่วนเซี่ยงไฮ้พอร์ตนั้นเกมรุกก็ดูจะเหนื่อยๆนะครับแล้วทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันซักทีโดยเฉพาะจังหวะสุดท้ายครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตก็ดูเหมือนจะยังไม่เด็ดขาด ซึ่งเรามาไล่เรียงผู้เล่นตัวจริงของตัวแทนจากไทยเราก่อนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผู้รักษาประตูก็เป็นนิวเทริกแผงแนวรับ 3 คนครับมีเคนเนตดูเกาเคอร์ติสกูดและโคมยองซอกก็เป็นแผงแนวรับแทบจะชุดเดิมเลยก็ว่าได้กับปีที่แล้วนะครับส่วนกองกลาง 4 คนจัดจุกๆครับก็มีคิงลี่ซินเลอร์โกรันคาวซิตธีรทรบุญมาทันและก็ฟิลิปสตอยโควิดส่วนแนวรุก 3 คนนะครับแน่นอนว่ามีบิโซลี่สุภชัยใจเด็ดและโรเบิร์ตซูโดยรูปแบบการเล่นแบบนี้แล้วก็จัดตัวผู้เล่นแบบนี้นะครับมาด้วยเกมรุกเต็มฉบับมันก็เลยทำให้ความโดดเด่นโดยเฉพาะเกมริมเส้นนะครับอย่างคิงลี่ซินเลอร์เนี่ยโอ้โหทะลุทะลวงดีเหลือเกินบวกกับความแข็งแกร่งครับที่ในโซนกองกลางของเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยเจาะบุรีรัมย์แทบไม่ได้แล้วยิ่งการครองบอลเซตโยไปโยมาสวิตช์ซ้ายขวานั้นบุรีรัมย์ถือว่า speed เกมเร็วดีมากแล้วกล้าเล่นกล้าจ่ายทะลุทะลวงได้ดีโดยรูปเกมเกมนี้นะครับฝั่งของเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยดูเหมือนเขาจะมาเล่นเกมรับนะและก็รอสวนกลับแต่ว่าฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยแทบจะไม่มีความผิดพลาดเลยครับถึงแม้ว่าผิดพลาดไปแต่ความเด็ดขาดของเซี่ยงไฮ้พอร์ตก็ไม่มีเหมือนกันเรียกว่าไล่ press ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยเพื่อที่จะหาประตูแรกให้เจอแล้วประกอบกับรูปเกมเกมนี้นะครับประตูแรกของเราเนี่ยมาได้ประตูเร็วครับจากจังหวะทำชิ่งกัน 1-2 แล้วก็หลุดไปถึงสุภชัยใจเด็ดบอลจังหวะนั้นครับจะไปถึงผู้รักษาประตูของเซี่ยงไฮ้พอร์ตอยู่แล้วแต่ว่าสุภชัยนั้นด้วยความเป็นหน้าเป้าตัวหลักนะครับก็เข้าชาร์จเร็วกว่ายิงสวนผู้รักษาประตูเข้าไปเลยทำให้ขึ้นนำ 1-0 ตั้งแต่ 15 นาทีแรกของเกมพอขึ้นนำเสร็จปั๊บเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องการประตูนี้อยู่แล้วนะครับรูปเกมก็เข้าทางบุรีรัมย์มากขึ้นเน้นครองบอลครองจังหวะรอ timing ในการเสิร์ฟเกมรุกเท่าที่ผมดูเนี่ยเวทีเอเชียครับบุรีรัมย์น่าจะเหนือกว่าลีกจีนได้เลยโดยเฉพาะในเรื่องของความฟิตรูปแบบการเล่นประสิทธิภาพและก็เทคนิคต่างๆเนี่ยเราไม่ได้เป็นรองลีกจีนเลยครับสู้กันได้ปกติเนี่ยเราจะเป็นรองในเรื่องของพละกำลังกับทีมในเวทีไทยลีกเนี่ยไปเล่นในฟุตบอลเอเชียส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าพอมาเจอกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตกลายเป็นเราดูดีกว่าชัดเจนเลยขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ 15 ของเกมนะครับแล้วโอกาสยิงถึงแม้ว่าจะมีไม่เยอะแต่ด้วยความเด็ดขาดครับยิง 5 เข้ากรอบไป 2 ได้ 2 ประตูเปอร์เซ็นต์การครองบอลน้อยกว่านะครับ 45-55 ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดากับเกมที่ขึ้นนำอยู่ต้องยอมรับเลยครับว่าแกนกลางของบุรีรัมย์เกมนี้เหนือกว่า เซี่ยงไฮ้พอร์ตอย่างชัดเจน ยังรวมถึงเกมรับริมเส้นนะครับรับดีรุกเด่นไล่บอลกันด้วยความแข็งแกร่งนะครับกระแทกทุกจังหวะสิ่งที่ผมเห็นอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือการไล่บอล การไล่บอลเนี่ยจะเป็นรูปแบบ pattern ปิดช่องสามเหลี่ยมเพื่อไม่ให้มีช่องว่างเลยในการเล่นเกมรุกของเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับหลายจังหวะเราจะเห็นเลยไม่ว่าจะเป็นธีราทรพอบอลโยกมาเส้นฝั่งขวาปั๊บเราจะยืนกันเป็นสามเหลี่ยมนะครับบิโซลี่จะเข้ามาประกบกดดันในแดนบนส่วนตรงกลางเนี่ยธีราทรก็ปิดช่องว่างแล้วก็บีบให้เซี่ยงไฮ้พอร์ตเล่นเกมรุกในมุมแคบมุมอับมากขึ้นจังหวะแบบนี้แหละครับที่เราสามารถเอาชนะได้พอเซี่ยงไฮ้พอร์ตจ่ายบอลมาตรงกลางเนี่ยเราก็สามารถตัดได้พอไปริมเส้นเนี่ยเราก็สามารถตัดได้มันก็เลยทำให้รูปเกมริมเส้นนั้นดูเราจะเอาอยู่แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทนจากไทยเราขึ้นนำ1-0หลังจากนั้นครึ่งหลังครับเริ่มมาได้เพียงไม่ถึง20นาทีกลายเป็นว่าบุรีรัมย์มาเล่นเกมที่เด็ดขาดมากขึ้นไปอีกจากจังหวะการ tap in ง่ายๆของเคอร์ติสกู๊ดซึ่งจังหวะนั้นก็เหมือนเดิมเป็นลูก cross จากด้านข้างนะครับแล้วก็ชุลมุนกันอยู่พักหนึ่งจนตวัดให้กับเคอร์ติสกู๊ดเนี่ยยิงโล่งๆในระยะที่เรียกว่าไม่พลาดเลยดีกว่าก็ยิงขึ้นนำไปเป็น2-0โอ้โหแทบจะจบไปเลยนะครับถ้าเกิดใครดูรูปเกมก็น่าจะรู้ว่าจังหวะยิงแบบนี้เราเด็ดขาดเราสามารถทำได้แล้วรูปเกมเนี่ยเซี่ยงไฮ้พอเล่นเกมรุกแทบจะไม่ได้เลยนะครับกลายเป็นไทยเราเล่นเกมรุกเด็ดขาดกว่าครองบอลดีแล้วด้วยความต่อเนื่องมันก็เลยทำให้โมเมนตัมมันมานะครับความมั่นใจมันก็มามากขึ้นด้วยโดยในที่สุดแล้วก็จบเกมครับเป็นฝั่งไทยเราที่ชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ตไป2-0สถิติหลังจบเกมนะครับยิงไปทั้งหมดเนี่ย5ครั้งกับบุรีรัมย์ส่วนเซี่ยงไฮ้พอร์ตยิงไป12ครั้งเข้ากรอบเท่ากันเลยครับ2ครั้งเท่ากันแต่ว่าไทยเราได้2ประตูการครองบอลนั้นบุรีรัมย์45เซี่ยงไฮ้พอร์ต55เตะมุมครับเป็นฝั่งของเซี่ยงไฮ้พอร์ตเตะมุมไป7เราเตะมุมไป3แล้วผลชนะเกมนี้ไม่เพียงแต่เราเก็บ3คะแนนแต่ว่ายังทำให้บุรีรัมย์นั้นขยับจากอันดับท้ายตารางครับขึ้นมาอยู่อันดับที่5ของตารางแข่งไปทั้งหมด4เกมครับชนะ2แพ้ไป2เก็บไป6คะแนนก็ยังอยู่ในเส้นทางที่จะผ่านเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายได้อยู่ถือว่ายังอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะผ่านเข้ารอบไปเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็เข้าไปรอบลึกเลยไปถึงซาอุดิอาระเบียส่วนอันดับ1ตอนนี้นะครับก็เป็นอุนซานฮุนไดที่แข่ง3เกมชนะ2เสมอ1ไม่แพ้เลยเก็บไป7คะแนนแต้มก็ถือว่ายังไม่ห่างนะครับก็มีซานเฟรเช่ฮิโรชิมามี7คะแนนเท่ากันนะครับก็อันดับ3เป็นวิสเซลโกเบมี6คะแนนกังวอน FC อันดับ4จากเกาหลีมี6คะแนนแล้วก็บุรีรัมย์ครับแข่งไป4เกมมี6คะแนนซึ่งก็ต้องมารอลุ้นผลกันแหละว่าถ้าเกิดแข่ง4เกมเท่ากันเนี่ยทีมไหนจะเป็นอันดับ1บุรีรัมย์จะไปอยู่อันดับที่ไหนเกมต่อไปครับในเวทีเอเชียนั้นบุรีรัมย์ตัวแทนจากไทยเราจะไปพบกับอุนซันฮุนไดโอ้โหเป็นเกมที่ดุเดือดเผ็ดมันครับเพราะว่าอุนซานตอนนี้อยู่อันดับที่1ของตารางแล้วในเคลีกฤดูกาลล่าสุดนั้นก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยยังไงก็ต้องรอตามรอเชียร์กันครับเพราะในเวทีเ AFC Champions League ถ้วยใหญ่ ตัวแทนจากไทยเรามีเพียงแค่หนึ่งเดียวก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ส่วนจีนมี 3 ทีมครับ เกาหลี 3 ทีม ญี่ปุ่น 3 ทีม ที่สอดแทรกขึ้นมาก็มีไทยเรากับมาเลเซียที่พลิกผ่านเข้ารอบมาได้อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปตามกันต่อ เชื่อว่าหลังจากนี้ผมคิดว่าสื่อจีนจะโวยวายได้เลยนะครับ เพราะอย่าลืมว่าเซี่ยงไฮ้พอร์ตเป็นแชมป์ลีกจีนนะครับ เป็นแชมป์ลีกจีน แล้วการมาแพ้แบบนี้เนี่ยเขาด่ายับแน่นอน เพราะว่าบุรีรัมย์เคยชนะทีมจากจีนมาแล้วเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วก็โดนด่ายับถึงกับไล่โค้ชออกกันเลยเซี่ยงไฮ้พอร์ตน่าจะเป็นหนึ่งทีมนะที่เราชนะบ่อยที่สุด เพราะด้วยวิธีการเล่นด้วยทักษะการเล่นไม่ต่างกัน โดยเฉพาะการมาเจอบุรีรัมย์ครับ เหมือน segment ของทีมเนี่ยสเกลมันใกล้เคียงกัน โดยเฉพาะคุณภาพของผู้เล่นเนี่ยเราก็ถือว่าไม่แตกต่าง บุรีรัมย์มาแต่ละคนก็ดีกรีระดับยุโรปนะครับเล่นได้กับหลายทีมเลย ต้องมาลุ้นต้องมาดูกันว่าโปรแกรมต่อไปเจอกับอันดับหนึ่งของตารางอย่างอุลซานฮุนไดที่เป็นทีมระดับเบอร์ต้นของ AFC Champions League เหมือนกันนะครับสกอร์จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยจะแข่งขันในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ครับยังไงรอชมรอติดตามกันได้ พอเจอกับอุลซานปั๊บเนี่ยจะโยกไปเจอกับกังนัมในวันที่ 9 ธันวาคม หลังจากนั้นครับแมตช์ที่ 7 ก็จะไปเจอกับทีมจากจีนอีกรอบหนึ่ง แล้วเกมสุดท้ายแมตช์ที่ 8 ครับจะไปเจอกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวอีกรอบหนึ่ง ก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันได้หลังจากนี้สำหรับฟุตบอลไทยของเรานะครับตัวแทนหนึ่งเดียวกับถ้วยรายการใหญ่อย่าลืมว่าตอนนี้ค่าสัมประสิทธิ์ของไทยเราแซงลีกจีนระดับพันล้านเป็นที่เรียบร้อยกับปี 2025 เพราะคะแนนเราเนี่ยเฉลี่ยมาทั้งหมด 51 นะครับส่วนจีนเฉลี่ยมาทั้งหมด 47 ยังแซงอยู่เรื่อยๆ ร่วมให้กำลังใจไปด้วยกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย